ไอ้ไอ้เฮ็ดอิหยังน้อนี่น้อ
เลิกงานครับหารายได้พิเศษครับจบจบจบ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเรียนเพิ่นเอามาถิ่ม กินได้อยู่เด้ครับแต่ว่าก็คือว่าล่ะเนาะ อืม
เอาสวัสดีครับแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็ หลังเลิกงานสิพาพ่อแม่พี่น้องมา
เออ
มาไอ้
หา หาหารายได้
หารายได้เสริมนะครับผม
แม่นแม่น
หารายได้เสริม
เพิ่นว่าเพิ่นพ่อหมองพ่อไม้เออ
นี่ ขายได้เบิดนะครับผมพ่อแม่พี่น้องครับมาหารายได้เสริมครับผม
เออนี่ ขายได้เบิดครับขวด
สี่ขวด หนึ่งเชคเกลครับ
หนึ่งเช็คเกี้ยว
ยี่สิบสตางค์
อืม
นะครับผม สี่ขวดหนึ่งเชคเกลครับยี่สิบสตางค์ นะครับนี่
ครับผม
พากันมาหาเก็บขวดนะครับ เออพ่อมองแล้วตัวนี้
พ่อมองไม้แตก
ปาดมานี่แล้วไม้แตก
ไม้แตก ไม้แตกแล้วพี่น้อง
ไม้แตกแล้วพี่น้องเอาอีกสาม
โอ้
เอาเลย
เอา ยางจังครับผมพ่อคักพ่อเนี่ยครับผม
มือไม้แตกแล้วพี่น้อง กระป๋องเบียร์ก็ซื้อนะครับกระป๋องเบียร์ของไทยนะครับผมนี่
โอ้
แต่ว่าคันว่ามี มีสติกเกอร์ หรือว่ามีภาษาของ
บ้านเขา
บ้านเขานะครับคือเขาซื้อหมดเลยนะครับผมไปหยอดตู้คือเก่านะครับ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีพี่
เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีก
ทัดไป
นะครับ
เออ
อู้ได้หลายบาทเลยเด้นี่เนาะโอ้ได้หลายเช็คเลยเด้เนาะ
หลายเช็คครับหลายเช็คแล้ว
นี่นะครับผม
เออ มาเพื่อเดียวนี่
นี่แหละครับ มาเก็บเอาน้ำบ่อขยะสินะครับพ่อพี่น้องครับ
วิธี วิธีคนเมืองนอกอยู่สิ
นะครับ วิถีชีวิต <laughs> วิถีชีวิตคนเมืองนอกนะครับเบิ่งเอาเด้อครับ
โอ้โห
โอ้มาสอบหาขวด
ตัวปีดีครับโอ้เข้าไปได้บ่กล้าเข้าไปแล้วครับย่างงูครับ
สิไป ได้ว่าน้อนี่เนาะหน่อยๆนี่เนาะ ได้อยู่
ย่างงูตรวจ โอ้ตัวพี่ ตัวพี่
นี่ พวกตู้ยอกตู้เย็นก็เอามาทิมเบิดนะครับ ของห้าง
อันนี้มันเป็นทองแดงหรือเป็นหยัง
จักคือกันที่
มันเป็นทองแดงเป็นนั่นเท่าไปตากเนี่ยแห้งก็ได้
เอ้ขวดเราก็ได้ขวดเรานี่ขาวนี่
หรือเปล่า
ได้ได้ได้ขวดเราขาวได้นี่มันเป็นภาษาบ้านเขานี่
หรือเปล่าหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปลองเบิ่งเอง
ปากว่าได้แล้วกันได้กันคือว่า
เอาฝากหัวหน้าไปบ่
ปากว่าหน้าไปแล้วครับผม
เออขวดเราขาวก็ขายได้บ้านเฮาก็สี่ขวดบาทคือกันดิ
ปากว่าหน้าไปแล้ว เก็บแล้วครับผมเก็บเก็บอย่างเดียว
อู้ มาข้าวเดียวยัง ได้สองถุงล่ะ
โอ้ อาราเบียครับ
ใส่เกือบบูดบ่มีดิ
ไม่อยากเข้าไปไม่อยากเข้าไปแล้วพอเร็ว อย่างงูกัด
ยันงูกัดโอ้ ก็บ่เอานี่ คือบ่เอานี่คือบ่เอาโอ้
พอแล้วครับพอแล้ว
บ่มีสลากบ้านเขานี่ได้บ่น้อ ขวดนี้มันขวดกูกินน้ำดีเลยนี่
อือ
มาทานใช่ปะเข้มได้น้อ
บ่ฮู้กันเอาไปก่อน ได้บ่
โอ้สิได้เข้าไปบ่เหยียบตะปูบ่น้อ
อยากเข้าไปอยู่อยากเข้าไปอยู่
อยากเข้าไปอยู่ดิ
อือ บ่เข้าไปแล้วพี่น้อง
เข้าไปอยู่
ฮะ ไอ้เหี้ยเหยียบงูแมวเศร้านะ
งูบ่อยู่ดอกครับมันฮ้อน
บ่คุ้มค่าเด้งูแมวเศร้าผมนอนอยู่
มันฮ้อนมันฮ้อน
เขาเลยไปย้อนเลยบ่ได้บ่นี่วะ
เลยประหยัดเลยบ่เอาให้มันจบขั้นตอนเลยบ่
เลยไปย้อนให้เพิ่นเบิ่งเนี้ย
อืม
ได้บ่เนี่ยจังซี่ เดี๋ยวเราจะกลับสำนักงานเฮาก่อน
หยอดเลยก็ได้เอาให้มันจบ ทีเดียวเลย
เขาเพื่อไปหน่อยเดี๋ยวมันอยู่คุ้มค่าเขาไปบ่ ก็ไปที่ละมื้อหน้า
ขวดบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวได้แล้วเนาะ
บ่บ่ได้ เออ
ตะปูเด้อ บ่คุ้มเด้อ โอ้ขี้แบ่ตัวนี้
กี่เด้อกี่เด้อ
นี่แหละครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง เก็บขวดขายครับผม
หลังจาก ว่างภารกิจ
แล้วจาก หลังเลิกงานนะครับผม
ยอดไปขายบ้านเฮาเลยเนี่ยโอ้ยรวยพี่น้อง
และหลังเลิกงาน ขายบ้านเฮาก็ อันนี้สี่ขวดหนึ่งเช็คกับอียี่สิบเช็คเกลนะครับไปยี่สิบสตางค์นะครับ หนึ่งขวดกับยี่สิบสตางค์เอ้ยหนึ่งเช็ค เกลยี่สิบสตางค์ นะครับ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ โอ้หลายคักข้างใน เอาไปเบิ่งข้างในอีกนะจักหน่อย เดี๋ยวเขามาเลย เดี๋ยวเขามาแล้วเขาไปเบิ่งอีกจักหน่อยนะ
ไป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  กลับกลับกลับ
หืม โอ้คือสิเบิดแล้วครับพ่อพี่น้องครับบ่มีแล้วล่ะ เบิดแล้วต้องหาทำเลใหม่ หา สงสัยต้องหาทำเลใหม่ มีแต่คนไทยเด้นี่ เออ นี่ละโอ้ยอิหยังน้อนี่น้อ ไปพอแล้วล่ะครับพ่อพี่น้องครับออกแล้วเดี๋ยวบัดนี้ออกจังไดน้อ <laughs> โอ้ได้เตรียมรถเลยพ่อแม่พี่น้องครับ
มาแล้ว
มาแล้วมื้อนี้ได้ซ้ำนี่ก็พอ
มาแล้วไม้แตกครับผม
นี่ขนไปเต็มหลังรถ
ไปครับผมไปครับผม
มื้อหน้าจังไปขายเนาะ
เมื่อนะ เอส อี พี ที่สามที่ติดตามว่าขายขวดจะได้เท่าไหร่
มื้อหน้าจังไปขายเอาครับผม มื้อนี้ก็ขอจบ ซ้ำนี้แหละครับ
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
<laughs>
subscribe นำเด้อ